สวัสดีครับ คืนนี้คือวันจันทร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของเออิบาร์นะครับ เบติสนั้นผลงานช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ สองนัดหลังสุดนี้พวกเขาแพ้รวดเลยนะครับ แพ้บาซ่า ห้าสอง แล้วก็นัดล่าสุดบุกไปโดนปินเบาถล่มยับนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้เจอกับเอบาถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับ ทีมเยือนนั้นฟอร์มโดยรวมช่วงนี้ดูดีกว่านะครับ ห้านัดหลังสุดของเอบานั้นแพ้เกมเดียวนะครับ เสมอสาม แล้วก็ชนะหนึ่ง วันนี้เบติสนะครับยังไม่มีเซโกกานาเลสนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ รวมถึงไอซ่ามองดี้เองก็ลงเล่นไม่ได้นะครับ วันนี้ติดโทษแบนทำให้เกมรับต้องปรับกันพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าเกมรุกยังถือว่าใช้ได้นะครับ มีนาบินเฟคี คริสเตียนเตโย อันโตนิโอซานาเบรีย แล้วก็ โคกินซานเชสนะครับ ส่วนไออีบานะครับ วันนี้ไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างกิเก้กาเซียนะครับ ที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับ ในลูกใช้เซอร์กี้อิลิตจับคู่กับโยชิโนรุมูโตะนะครับ คู่นี้ผมชอบเบติสมากกว่านะครับ เพราะเบติสนั้นห้านัดหลังสุดจะแพ้ถึงสี่แล้วก็ชนะหนึ่ง แต่เกมนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแนวรุกถือว่าอยู่กันครบ น่าจะใส่ทีมเวิร์ก ที่ดีกว่าบทเอาชนะเอบาไปได้ วันนี้เชียร์เบติสไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ